ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่จังหวัดน่านนะครับ
เรามาเราได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นตรงเนี้ย มันน่าจะสวยมากเลย โอ้ร้านน่ารักมากเลย
สวยมาก
ชิลมาก เกินไปมาก โคตรฟิน
แล้วก็อร่อยมาก
อืม ที่หักล้างความเชื่อทั้งหมดที่มีทั้งชีวิตของผมกับโกโก้ วันนี้เป็นวันที่ ผม happy มาก เพราะว่า แค่เราพาตัวเองมา อยู่ตรงเนี้ย เหมือนหยุดเวลาไว้อะ
เอาจริงๆชีวิตผมอะ ทำงานหนักมาก แต่ว่าถึงจุดหนึ่งเราเองก็พยายามที่จะรักษาสมดุลชีวิตตัวเอง ถ้ามันเหนื่อยมากๆแล้วอะเราต้องการ refresh เราต้องการชาร์จพลังบางอย่าง ผมก็เลยจะต้องแบ่งเวลาในการพาตัวเองมาอยู่กับธรรมชาติ เพราะผมรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยคือสิ่งที่จะทำให้ตัวผมอะมีพลังกลับไปทำงานต่อ
ตอนนี้ก็มาแวะพักนะครับ ฉี่ เพราะว่า <laughs> นั่งรถมาอย่างนาน แล้วก็จริงๆโค้งมันแบบหลายโค้งมาก แต่ว่าอันนี้ก็เป็นจุด จุดพักจุดหนึ่งที่จริงๆวิวสวยมาก แต่ว่าตอนแรกอะผมมาสงสัยว่า หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า คืออะไร ตอนแรกก็เดาว่ามันเป็นแบบจำนวนโค้งหรือเปล่า ผมก็เลยแบบไม่แน่ใจก็เลยไปเปิดเน็ต ดูว่าแบบมันแปลว่าอะไร เขาบอกว่า ป้ายอันเนี้ยหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า จริงๆ ไม่ใช่ความสูงของยอดดอยภูคา แต่ว่ามันคือจุดสูงสุดของถนนหลวงสาย หนึ่งสองห้าหก ซึ่งจริงๆความสูงของยอดดอยภูคาจริงๆมันคือ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ก็งงกันไปเลยกับตัวเลขนะครับ แต่ไม่เป็นไร เราถือว่า ก็เข้าใจแล้วว่า หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า เนี่ยมันคือ ความสูง ของถนน หนึ่งสอง เท่าไหร่นะ ไม่รู้ ผมลองคิดดูนะครับ ถ้าตอนเช้าอ่ะ เรามาเราได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นตรงเนี้ย มันน่าจะสวยมากเลย ตะกี้คือขึ้นมาแล้วเปิดเน็ตอ่ะ มันก็เห็นเห็นรูปที่เขาคนที่เขาเคยมา มันแบบ สวยมาก ถ้าได้เห็นกับตาคงน่าจะฟินมากๆ
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่สปันนะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งหมู่บ้านที่หลายๆคนก็แนะนำเวลาที่มาจังหวัดน่านนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่ผมนึกถึงจังหวัดน่านเนี่ยผมก็จะนึกถึงชีวิตที่มัน slow life ชีวิตที่มันช้าๆ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ซึ่งจริงๆหมู่บ้านสปันเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ เพราะจริงๆมันก็ทำให้เราได้ อยู่นิ่งๆ สงบ มีโอกาสให้เราได้ปั่นจักรยานอยู่กับธรรมชาติ มีลำธารไหลผ่านกลางหมู่บ้าน ซึ่งเขาก็เรียกว่าลำน้ำว้าตอนบน
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ร้านน่ารักมากเลย
ครับขอบคุณมากครับ
เปิดมานานยังครับพี่
ประมาณสองปีครับ
สองปี
ครับผมแต่ก็ช่วงสองปีก็ปิดๆเปิดๆครับเพราะมีปัญหาโควิดนะครับ
อืม พี่ชื่ออะไรนะครับ
ผมชื่อมดครับ
พี่มดผมผมอัดนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่มดช่วยพาผมเดินเล่นหน่อยได้ไหมครับว่าตรงไหนแบบมีอะไรเพราะ
ได้ครับ ได้ครับนี่ก็เหมือนกับเราทำขึ้นมาเพื่อ เอาไว้เป็นที่จุดชมวิวครับ
อืม
เป็นจุดชมวิวของนักท่องเที่ยว เพราะว่าเมื่อก่อนถ้าย้อนไป สองสาม ปีที่แล้ว หมู่บ้านสปันไม่มีจุดชมวิว
อืม ว้าวอันนี้ก็คือเป็นแบบ
ใช่ครับ
โซนนั่งเหรอ
ตรงนี้ก็เป็นโซนนั่งของลูกค้าครับ
โอ้ชิลมาก
ทางนี้ไหมครับน้องอัดน่าจะชิวๆครับตรงนี้ช่วงเวลานี้แดดจะไม่ค่อยร้อนแล้วครับเพราะว่า
ได้ครับ
เราจะได้เขาลูกข้างหลังบังแดดเราครับ
อืม สวยมาก นั่งได้ทั้งวันเลยนะพี่อย่างเงี้ยอย่างนี้ผมอยากรู้เลยว่าทำไมถึงชื่อหยุดเวลา
ก็
แต่ว่า ไม่รู้ผมขอเดาก่อนถ้าในความรู้สึกผมนะ เหมือนพอมาเห็นวิวเห็นบรรยากาศร้านอะ แล้วมันเหมือนความรู้สึกคือ ความสวยของวิวตรงเนี้ย เหมือนมันหยุดเวลาเราไว้
จริงๆแล้วเกี่ยวกับวิวไหมก็เกี่ยวครับแต่ผู้ที่ตั้งชื่อร้านขึ้นมาชื่อว่าพี่จ๊าบครับ หยุดเวลาคาเฟ่เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากชื่อบ้านหยุดเวลาครับ ตัวบ้านหยุดเวลาเนี่ยจะอยู่ด้านล่างครับ พอทำบ้านหยุดเวลาเสร็จ ก็รู้สึกว่าหมู่บ้านสปันเนี่ยไม่มีจุดชมวิวเลยอะไรเงี้ย แกก็เลยเอาบ้านเนี่ยแหละชื่อบ้านหยุดเวลาขึ้นมาทำเป็นหยุดเวลาคาเฟ่
อย่างพี่มดก็เป็นคนไม่ใช่เป็นคนน่านเหรอครับ
ไม่ใช่ครับผมเป็นคนกรุงเทพครับ
ของกรุงเทพ
ผมเกิดกรุงเทพ
แต่มาอยู่ที่นี่
ใช่ครับ
อะไรที่ทำให้ ให้พี่ตัดสินใจย้ายจาก เมืองกรุงเทพ มาสู่น่านแล้วก็มาอยู่ที่อำเภอสปันด้วย
ก็พยายามปรับสมดุล ในเรื่องการใช้ชีวิตอะเรารู้สึกว่า มาอยู่มันก็ น่าจะดี ในในในความสุขอะ
มันมันเหมือนเริ่มใหม่เนาะแต่ผมอยากรู้ว่าอย่างเงี้ยสมดุลที่พี่มดบอกว่าแบบ
ถูกต้องครับ
ที่ต้องหาใหม่เนี่ยหรือมันเริ่มต้นใหม่ที่เนี่ยมันต่างจากตอนที่พี่ใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพยังไงบ้างอะ
สมมุติว่าเราไปทำงานกรุงเทพเนี่ยสมมติเราเข้างานสิบโมงเราต้องตื่นอาจจะตื่นต้องตื่นประมาณหกโมงครึ่งเจ็ดโมงครึ่งแปดโมง ใช้เวลาในรถหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ไปทำงาน เลิกจากงานสมมติเลิกสามทุ่มเลิกหกโมงก็ตามเราต้องเสียเวลากับหนึ่งในรถอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงครับหรือบางคนเสียเวลาถ้าเป็นวันเสาร์หรือวันศุกร์ ที่แบบเร่งรีบต้นเดือนอ่ะรถมันติดทุกคนมันไปเที่ยวไปปาร์ตี้สามชั่วโมงถูกป่ะน้ำท่วมอย่างเงี้ยฝนตก
เข้าใจเลยชีวิตในกรุงมัน
ใช่ไหมสามชั่วโมงเสียเวลาไป
มันมันเหมือนบางทีมันเสียเวลากับอะไรที่มันไม่ควรต้องเสีย ถ้าสมมุติผมย้ายมาอยู่ที่เนี่ย balance อย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนสมดุลในในตัวผมคือเรื่องของแบบ การที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติอะ
หมู่บ้านเนี้ยมันมันแปลกอย่างหนึ่งคือเราเข้ามาในหน้าหมู่บ้านนะครับจนมาถึงตรงเนี้ย หรือเราไปที่ไหนก็ตามเราจะไม่ค่อยเห็นหมู่บ้านที่ มีภูเขาล้อมรอบอยู่มีแม่น้ำผ่านสามสายครับที่นี่ แล้วก็มีทุ่งนา ลองมองภูเขาดูก็เหมือนสมัยเด็กเวลาเราวาดรูปอะ
อย่างงี้เลยใช่
ทุกคนจะวาดภูเขาสามอันถูกไหมครับ
ใช่
มีนกเล็กๆสามตัว
ใช่ครับ
มีบ้านไม้มีนา
แล้วก็มีอ่าขีดๆนี่
มีแม่น้ำ
อืม เออพอพี่พูดแล้วจริงมากเลย
มันเป็นเรื่องแปลกครับ
มันดึงเรากลับมาสู่แบบ ความเบสิกเนาะ พี่ก็เลือกที่จะแบบปรับ ตัวเองให้เข้ากับสภาพแวดล้อมตรงนี้ด้วยเปล่า
ผมมองว่าตัวผมเป็นแค่ผู้อาศัยครับ
อืม
ถ้ามองในมุมกว้างก็เหมือนโลกใบนี้เราคือผู้อาศัย
ครับ
ดังนั้นเราต้องอยู่กับการอาศัยร่วมกันให้ได้
หน้าอื่นหรือฤดูอื่นอย่างเงี้ยครับมันจะเปลี่ยนไปแบบใช่
หมายถึงแบบ ฤดูเนาะ เออพี่เล่านี้เดียวครับข้อดีของหน้าร้อนอีกอย่างหนึ่งคือ สำหรับผมอ่ะผมว่าน้ำมันใสเล่นน้ำได้
อ๋อ
ส่วนช่วงหน้าฝนข้อดีอย่างหนึ่งคือเรามีโอกาสเห็นรุ้งในทุกวันครับ
อืม
อัดอัดลองคิดง่ายๆครับสมมติอัดมองวิวเนี่ยนะแล้วประมาณสามโมงไปแล้วอ่ะมีฝนตกปล่อยๆแดดส่องแล้วมีรุ้งแบบเต็มวง
มีรุ้งทุกวันเหรอ โอ้โฮ
ให้เห็นแบบแทบทุกวัน
โอ้โฮ โคตรฟิน
แล้วก็รุ้งก็คือชัดๆอ่ะ
ความรู้สึกมันคือ ใจเรามันสงบอะ มันเหมือนตอนแรกก่อนเรามาเราก็มีความคิดแบบ ฟุ้งซ่านเรายังมีงานที่เราต้องคิดต้องตอบต้องทำอยู่อะไรเงี้ยแต่ณโมเมนต์ที่เราแบบได้มาอยู่ตรงเนี้ยเหมือนหยุดเวลาไว้อะแล้วก็ แค่ enjoy กับตรงนี้ enjoy กับอากาศตรงนี้ enjoy กับ วิวที่อยู่ตรงหน้าต้นไม้ข้างหน้าภูเขาข้างหน้าก้อนเมฆ ธรรมชาติมัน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 ช่วยให้แบบเรารู้สึกดีขึ้นโดยที่จริงๆแล้วแบบบางทีเขาไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำอะ แค่เราพาตัวเองมาอยู่ตรงเนี้ย มันก็รู้สึกดีขึ้นแล้วอะ มนุษย์เองก็ต้องช่วยดูแลธรรมชาติเหมือนกันอะ มันจะไม่มีทางสมดุลได้เลยถ้าคนคนหนึ่งมนุษย์ มาแล้วก็ มาเอาอย่างเดียวอะแต่ว่าคุณไม่เคยให้คุณไม่เคยดูแล เมื่อเรามาแล้วถ้าเราไม่ดูแล ตรงเนี้ยความสมดุลทางธรรมชาติมันก็จะไม่เกิดขึ้น เราในฐานะคนที่ไปใช้เขาอะ ต้องดูแลแล้วก็เป็นผู้รับผิดชอบ มันก็จะทำให้โลกของเราแบบดีขึ้นอะ ถือว่าได้รีชาร์จสำหรับวันแรกที่มาที่น่าน พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปไล่โกโก้กัน เราจะไปดูวิธีการทำแล้วก็ไปศึกษามันว่ามันเป็นยังไงบ้าง ชิลมาก ไปเดี๋ยวเราไปไล่โกโก้กันดีกว่า และตอนนี้นะครับผมก็มาถึงไร่โกโก้แล้วนะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรนะครับผม
พี่มนูนครับ
พี่มนูนผมอัดนะครับผม
เรียก ครับสวัสดีครับน้องอัดเดี๋ยววันนี้จะพาน้องอัดนะครับ
ครับ
มาเป็นชาวสวนแล้วก็
เป็นชาวสวน
มาเรียนรู้เรื่องราวกว่าจะมาเป็นโกโก้หนึ่งแก้วเอ่อมีพ็อปให้
เอาได้ครับ
เปลี่ยนชุดครับ
เปลี่ยนชุดละได้เลย ผมอยากเป็นแปลงร่าง
โอเค
ต้องใส่หมวกใช่ไหม
โอเค
อ่าปึ๊บ
อันนี้
เสร็จแล้วก็สะพายอย่างนี้
สะพายเลยครับอย่างนี้โอเคโอเค
เป็นเป็นเป้เลยป่ะครับ
ใช่ครับ
ตั้งแต่เด็กเราก็ รู้แค่ว่ามันเป็นโกโก้อะไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วแบบ
ครับ
มันที่มีที่มายังไงหน้าตามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ พี่หักล้างความเชื่อทั้งหมดที่มีทั้งชีวิตของผมกับโกโก้มาเลย
<laughs> ครับ
ผมก็ผมนึกว่าผลโกโก้จริงๆมันจะสีน้ำตาลอย่างเดียว
อืมใช่ความเป็นจริงแล้วก็คือผลไม้ครับ
ผลไม้และผมไม่เคยไม่เคยคิดว่าโกโก้คือผลไม้
จากดอก อืมนึกว่าเป็น
ผมคิดว่าโกโก้ก็คือโกโก้อะ
อ่าเข้าใจครับ
อ๋อ สีสวยอ่ะ
ใช่ครับสีสวย โอเคครับ อันนี้ข้างในก็จะเป็นเนี่ยครับ เราอาจจะคุ้นชินกับลูกสี สีน้ำตาลแต่โกโก้แล้วเป็น
ว้าว
<laughs> เป็นสีขาวครับ
เรามาลองกันครับ อืมจริงรสชาติมันมีความคล้ายกับมังคุดนะเอาจริงๆตอนสัมผัสแรกตรงเนื้อขาวๆอ่ะ อืม
โกโก้เนี่ยมันใช้ศาสตร์เดียวกับไวน์ในการแปรรูปครับ
อืม
เมื่อเมื่อบ่มเกิดอุณหภูมิสูง ปฏิกิริยาเคมีจะทำให้โกโก้ครับกลายเป็นสีน้ำตาล
อืม
แล้วก็จะกลายเป็นโกโก้บีนมาแปรรูปเป็นโกโก้แล้วก็ช็อกโกแลตนั่นเอง
อืม
แต่ว่าความพิเศษของที่นี่ก็คือว่าการแปรรูปอะครับเราเราไม่ได้ใช้เครื่องจักรร้อยเปอร์เซ็นต์เราให้ชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการแปรรูปด้วย
เป็นแบบ local business
ใช่ครับ
ให้เขามาอย่างน้อยมี
สร้างรายได้
สร้างรายได้ในชุมชน
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มครับเราเรียกว่าโกโก้ฟาร์ม
โกโก้ฟาร์ม
โกโก้ฟาร์มเนี่ยเราใช้ในการแปรรูป
ครับ
จากโกโก้สดเนี่ยให้มันเป็นโกโก้ bean โกโก้ของเรากว่าจะได้หนึ่งแก้วเนี่ยผ่านกระบวนการตั้งแต่เก็บสดไปหมัก หมักเสร็จก็ต้องตากตากเสร็จก็ต้องคัดแยกเปลือก คัดแยกเปลือกเสร็จถึงจะเอาเข้าเครื่องจักร อันนี้ชิมได้เลยนะครับข้างใน
อืมมันมีความสีเป็นโกโก้แบบที่เราคุ้นเคยแล้ว
ใช่อันนี้เป็นสีที่เราคุ้นเคยแล้วครับ
อืม อืม
เป็นโกโก้แล้ว
เป็นโกโก้แล้ว
ใช่ อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้จะมีหลายสีมาก เราจะเห็นชัดมาก มีตั้งแต่เหลือง เขียวอ่อน เขียวที่จริงมีสีฟ้าด้วย
โหมันแบบมหาศาลอันนี้คือรอกระบวนการทำอะไรนะ
ก็จะเอาไปหมักไปตากต่อครับ มีเกษตรกรที่เราไปส่งเสริมด้วยชาวบ้านด้วย ที่เขาเข้ามาส่งรวบรวมกันทั้งอำเภอ
ครับเอาจริงผมลงไปไหว้แบบเป็นกองโกโก้
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะพาน้องอัดไปฝัดแยกเปลือกกับชาวบ้าน
อ่าฝัดแยกเปลือก
ใช่ที่จะเอาแต่โกโก้นิปหรือว่าเนื้อโกโก้เนี่ยเข้าไปทำเป็นโกโก้และช็อกโกแลต
ครับ อันนี้หมายถึงผมแค่อยากรู้ว่าแล้วเราจะทำยังไงให้เปลือกมันออกอ่ะไม่
ก็เราจะโยนแล้วเดี๋ยวเปลือกเบาๆจะปลิวครับ
เดี๋ยวต้องต้องไงนะครับ
นี่ครับเห็นไหมครับเปลือกเปลือกจะเริ่มออกแล้วครับ แต่ว่าเนื้อจะยังคงอยู่ โยนอาจจะต้องโยนสูงหน่อยครับ เออใช่ครับ เนื้อโกโก้เนี่ยทางศัพท์เราเรียกว่าโกโก้นิป
ตัวก็นิบ
ใช่เราจะนำโกโก้นิปเนี่ยเอ่อเข้าไป process ต่อครับ เข้าไปเครื่องจักรเครื่องบดละเอียด
ครับ
ให้เป็นช็อกโกแลตหรือว่าโกโก้ครับ
พอได้ทำก็สนุกดีแล้วก็ได้เจอกับแม่ๆที่เขาแบบมาทำอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่านี่คือการแบบ support แบบ local ของแบบหรือว่าทำให้ผู้สูงอายุยังมีงานทำก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่ผมว่าดีนะพี่นุ่นครับสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันเกินไปมากผม <laughs> เห็นแล้วใจเต้น
ครับ
ผมอยากกินทุกอย่างเลยอ่ะโอ้แดมอืมอืมอร่อยมากครับแล้วจริงพี่นูนเป็นคนจังหวัดน่านเลยป่ะครับ
ใช่ครับพี่ก็เกิดที่นี่เลยครับ แต่ก่อนก็ทำงานที่แท่นขุดเจาะน้ำมันครับ ที่ชลบุรีพัทยา แล้วก็เมื่อทำถึงจุดหนึ่งก็รู้สึกว่าเราเราอิ่มตัวกับเมืองใหญ่แล้วว่าเราก็เลยอยากกลับมาอยู่บ้านเกิด
มันมีจุดเปลี่ยนอะไรอะอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าแบบชีวิตเราแบบถึงเวลาจะต้องเปลี่ยนแล้วอะไรเงี้ย
เหมือนอย่างที่บอกพี่เป็นเด็กชนบทเนาะก็คนที่นี่ตั้งแต่เกิดอะแล้วเราก็เลยมีความใฝ่ฝันที่อยากไปอยู่ในเมืองใหญ่ แล้วก็อยากมีเงินทำงานดีๆ มีเงินมีบ้านมีรถ เป็นความฝันของที่เราคิดว่ามันมีความสุขณสมัยตอนที่เรายังไม่ได้สัมผัสอะ แล้วเมื่อไปถึงจุดที่แบบว่า เอ้ยได้อยู่เมืองใหญ่ได้ทำงานดีๆ ได้เงินเดือนสูง ได้ซื้อบ้านซื้อรถละ สุดท้ายมันมันกลับรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มีความสุขเท่ากับการอยู่บ้าน
อืม
มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราแบบพลิกชีวิตเข้ามาตรงนี้ เรากลับไปใช้ชีวิตที่บ้านอย่างมีความสุขดีกว่าอะไรเงี้ย
เล่าต่อเลยครับพี่
โอเค
ผมฟังอยู่ครับผม
ก็
ผมผมฟังอยู่นะไม่ได้ไม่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 ใช่ไม่มีมารยาทนะครับทุกคน
ก็แต่ว่าเมื่อเมื่อทำเติบโตขึ้นมาถึงจุดหนึ่งครับ เราก็เริ่มคิดว่า เอ๊ะถ้าเราทำธุรกิจไปด้วยแล้วเราได้ช่วยเหลือชุมชนที่เราอยู่ไปด้วย ช่วยเหลือผู้อื่นไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นโกโก้เปียกปูนที่น้องอาจได้ชิม เราก็รู้สึกว่าเราอยากทำเมนูที่เราได้ส่งเสริมให้ชาวบ้านเขามีรายได้ด้วย เราก็เลยเอาสิ่งที่เรามีไปแมทช์กับสิ่งที่เขาทำอยู่แล้ว วันที่ทำจานนี้สำเร็จเนี่ยถึงกับน้ำตาไหล เราได้ผสมผสานโกโก้ของไทยกับสมุนไพรไทย เมนูต่างๆทั้งหมดเนี่ยก็เกิดจากไอเดียพวกนี้แหละครับ
เอาจริงผมมีความสุขมากเพราะผมเป็นคนชอบกินขนมอ่ะแล้วมันแบบ มันอร่อยมากเลยพี่
ยินดีมากครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยนะพี่
ครับ ขอบคุณครับ
นั่นแหละครับวันนี้เป็นวันที่ ผม happy มากเพราะว่าได้กิน ช็อกโกแลตโกโก้ขนมที่ผสมแบบ ความเป็นไทยด้วย ใดๆด้วยเนี่ยมีความสุขมาก
ความ balance ของเราเนี่ยพี่ก็จะถามตัวเองตลอดเลย ว่าตัวเองยังมีความสุขอยู่ไหม จริงๆมนุษย์นะครับมันมีการเติบโต แล้วก็ พี่ขอเรียกว่าเป็นการพัฒนาความสุขดีกว่าครับ เพราะว่าในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละช่วงวัยเนี่ยความสุขอ่ะจะไม่เหมือนกัน แต่เมื่อเราได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาขึ้น ปีหน้า เราก็อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนเดิม แต่ว่าพี่ก็จะมองตัวเองตลอดว่า เอ๊ะมันจะมีความสุขอยู่ไหม เราก็จะพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้น เราก็จะมองได้กว้างขึ้น ช่วยเหลือคนอื่นได้เยอะขึ้น ซึ่งเราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนาไป ตลอดอยู่แล้วสำหรับพี่ว่าครับ
ทำแคปซูลครั้งที่เจ็ดนะครับ ตัวผมเองในในช่วงที่ผ่านมาอะไรเงี้ยตัวเราก็ ทำอะไรค่อนข้างเยอะได้โอกาสใหม่ๆได้ลองอะไรใหม่ๆทำงานหนักกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา ซึ่งส่วนตัวแล้วเรา happy ส่วนตัวเราเป็นคนชอบทำงานเรามีความสุขกับการทำงาน แต่มันก็เคยมีจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำงาน ทุกวัน ตลอดเวลาและเรารู้สึกว่า ในหัวของเราอ่ะมันมีแต่งานมันก็มีช่วงหนึ่งที่สุดท้ายมัน มันนำพาเรามาสู่ ภาวะของการเป็น เรื่องของสุขภาพจิตแล้วพอเราไม่เบรกตัวเองอ่ะ
mental health เราพัง เราเป็นโรคซึมเศร้า เรา burn out เราไม่ไม่อยากจะทำอะไร เพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่าตั้งแต่ผมเจอเหตุการณ์นั้นกับตัวเองอะเราไม่อยากกลับไปจุดนั้นแล้วอะทุกอย่างมันควรจะต้องแบบมี balance แหละว่างานความสุขชีวิตส่วนตัวสังคม มันต้องมี มันไม่สามารถที่จะโฟกัสอยู่แค่อย่างเดียวได้ เราก็พยายามที่จะ work อย่างเต็มที่ทำให้มันมีความสุข แล้วถ้าเราเหนื่อย เราก็พักหาเวลาที่จะมา recover ตัวเอง มา recharge ในรูปแบบไหนก็ได้ พอมันเริ่มทำได้ชีวิตมันมัน happy ขึ้นมากๆ ทำงานเก็บเงินออกไปใช้ชีวิตด้วย ผมว่ามันทำได้ เราต้อง balance ตัวเอง เราต้องพยายามตั้งเป้าแล้วก็ค่อยๆทำค่อยๆเรียนรู้ไป ผมว่ามันไม่ได้ง่าย แต่มันไม่ได้แปลว่ามันทำไม่ได้ ทำไม่ได้ครั้งนี้ก็ค่อยๆหาใหม่ ค่อยๆ balance ใหม่ แล้วเดี๋ยววันหนึ่งมันก็จะเจอจุดที่ตัวเราเองรู้สึกว่าเนี่ยคือแหละ ว่าเนี่ยคือ balance ของเราจริงๆ ไม่ต้องถึงสิบปีนะ เอาวัด ไม่ต้องถึงสิบปีก็ขอให้ขอให้เจอ balance ที่ที่มันเหมาะสมกับตัวเองอะโอเค แล้วเจอกันในอีกสิบปี ไว้กลับมาดูนะว่าน่าจะมี balance แบบไหน
Searching for a brighter day. Leaving yesterday behind. Oh, oh. Looking forward into the light. Finally I feel alive. Finally I feel alive. Heart on fire in my chest, feel the wild rush. I can see a world awake again. Finally I feel alive.